การเงินมีเงินเข้าแบบรัวๆหลากหลายช่องทาง สวัสดีครับ ผมอาจารย์อมรินทร์ ศิษย์โหรฟันธง วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน ว่าสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เรื่องของการเงินอย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าเงินเข้ากันแบบรัวๆ หลากหลายช่องทาง เนื่องจากว่าดาวเกี่ยวข้องกับการเงินนั้นโคจรทับตัวท่านเอง ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด มหาอุดแปลว่ามาก แปลว่าเยอะ แปลว่าสุขสกาวสว่างไสวนะครับ แต่นั้นจากนั้นเนี่ยเป็นเรื่องดี จากนี้เงินเข้าแน่นะครับ แต่มีรายจ่ายรออยู่ด้วยเช่นกัน เรื่องของการที่จะต้องดูแลครอบครัวคนในบ้าน การเจ็บป่วยต่างๆด้วยนะครับ และยังมีเรื่องของ รถลาที่อาจจะต้องมีการซ่อมอีกเช่นการบ้าน จะต้องรีโนเวทบ้าง หรือจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ในช่วงนี้จะเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นมีเงินเข้าก็มีเงินออก เป็นเรื่องปกตินะครับ มาเรื่องของการงานนะครับ จากนี้ไปการงานของคุณเนี่ยเริ่มเดินหน้าเป็นจังหวะจากโคน อะไรที่ติดขัดอยู่เดินหน้าแล้วครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องลุยเต็มที่ อุปสรรคมีแน่นอน ท่านต้องแก้ไข แต่สำเร็จ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้อย่างที่อาจารย์บอกนะครับ สู้สุดกำลัง ทำให้เต็มที่สุดฝีมือ ดีแน่นอนนะครับ มาเรื่องความรักนะครับ คนมีคู่ต้องบอกว่าช่วงนี้อีกแล้ว นะครับ คู่เราก็บ่นเช้าบ่นเย็น บ่นได้ตลอดบ่นได้ทุกเรื่อง นะครับ ทำใจนิดนึง เขาหวังดีกับเรา เขารักเรานั่นแหละ แต่อีกมุมหนึ่งก็คือ แม่คนฟังเนี่ย มันก็รำคาญใจ ถือเสียว่า บอกรักเราทุกวันทุกเวลาก็แล้วกันนะครับ เป็นเรื่องดี คิดอย่างนี้เสียก็จบปัญหากันไป คนโสดเนี่ย คนที่เราไม่โปรดไม่ปลื้มเนี่ย อาจตอบโจทย์เราก็ได้นะครับ ดูกันให้ดี เวลานี้มีจังหวะแบบนี้ด้วยนะครับ เรื่องของสุขภาพนะครับ เนื่องจากเราอะช่วงนี้งานเยอะ งานเดินหน้าแล้ว การต้องไปติดต่อเจรจากับลูกค้าก็เยอะ การเดินทางมากขึ้น งานก็มากขึ้น อาจจะเหน็ดเหนื่อย ต้องพักผ่อนให้มาก สำคัญมากกับการเดินทางนะครับ เพราะมันมีโอกาสต้องเดินทางกันเป็นประจำ และก็มากขึ้น การพักผ่อนสำคัญที่สุดนะครับ การขับรถขับลาต้องมีสติ ถ้าง่วงนะครับ อาจารย์แนะนำให้พักจอดนอนสักงีบหนึ่ง แล้วเดินทางต่อจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทโดยเด็ดขาด อย่าคิดว่าไหวอีกนิดนึงไม่ได้นะครับ ถ้าง่วงจริงๆต้องพัก ควรบูชาเหรียญพระราหูทรงครุฑหลังดวงดี และทาสีผึ้งฟันธงพระหริหระประทานพร เพื่อให้เปลี่ยนร้ายนั้นกลายดี การเจรจาพูดคุยกับลูกค้าราบรื่นประสบความสำเร็จนะครับ สำหรับท่านที่ต้องเดินทางเนี่ย สามารถที่จะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สำเร็จสมหวังทุกประการนะครับ